สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูการทำปลั๊กไฟสนามนะครับใช้งานตลาดนัด เต็นท์แม่ค้า ตามจุดต่างๆนะครับจะใช้เป็น แผ่นไม้นะครับ หนึ่งแผ่น ขนาดก็ตัดเอาตามที่เราวางอุปกรณ์ได้นะครับจะมีเบรกเกอร์หนึ่งตัวแล้วก็จะเป็นปลั๊ก ปลั๊กสามตาจะใช้เป็นแบบอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะครับเป็นบล็อก ถามว่าแบบนี้สะดวกยังไงก็สะดวกตรงเอาไฟเข้านะครับก็เป็นหัวเปลือยเลย ไม่ต้องขันปลั๊กคือการใช้โหลดก็จะใช้ได้ดีกว่าการเสียบปลั๊กนะครับไม่ร้อนไม่ละลายถ้าใช้เป็นปลั๊กตัวผู้เสียบ มีละลายนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับแต่ผมว่าแบบนี้มันสะดวกดี ไฟออกก็ตรงนี้นะครับเข้าตรงนี้เลย สามารถลิงก์กันได้นะครับจากนี้มาก็ลิงก์กันไปอีกจุดหนึ่ง หรือลิงก์ใต้นี้ก็ต่อกันไปได้เรื่อยๆนะครับไม่ต้องตัดสายบากสายเพราะว่าเราทำสายเป็นหัวเปลือยมาแล้ว ครับก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับผมว่าทำแบบนี้มันสะดวกผมทำไว้หลายตัวนะครับประมาณสัก สิบกว่าตัวตอนนี้ เพื่อใช้งาน งานเลี้ยงต่างๆเอาไปใช้นะครับ ก็สะดวกดีเหมือนกัน จะย้ายสายจะลิงก์สายไปตรงไหนได้มันก็สะดวก ขอให้สายรองรับกระแสได้ก็พอ ครับสำหรับใครที่หาแนวทางหรือว่าไอเดียการทำปลั๊กไฟสนามนะครับทำไว้ใช้เอง อ่าไว้ ก็ลองบางคนจะทำเป็นตู้กล่องตู้ใส่เลยอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าก็อยู่ที่งบประมาณของแต่ละท่านนะครับ ก็นำไอเดียดีๆแบบนี้มาแชร์ ให้เผื่อไปต่อยอดกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนฝากกดติดตามเป็นกำลังใจไว้ด้วยนะครับพบกันในคลิปต่อไปครับ